ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ครับ วันนี้อยู่กับผมนายเอนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Speed Star นะฮะโดยเกม Speed Star เนี่ยเป็นเกมแนวแข่งม้าเนาะที่เราจะต้องทำการเพาะพันธุ์นะครับแล้วก็ฝึกม้าแล้วก็เอาม้ามาแข่งแล้วก็ยังมีระบบอายุขัยของม้าแล้วก็สามารถรักษาม้าได้ด้วยนะฮะโดยเกมนี้เนี่ยรันอยู่บน Harmony Blockchain นะครับหรือว่า Chain วันของเราเนี่ยแหละแล้วก็ในตัวเกมเนี่ยเขามีระบบหลายๆอย่างแล้วก็มีความน่าสนใจเลยล่ะเราสามารถที่จะ สร้างฟาร์มของตัวเองนะครับแล้วก็เพาะพันธุ์ม้าออกมาเนี่ยแล้วก็เอาม้าไปแข่งนะครับแล้วก็ยังมีโหมด Wild Horse Run นะครับโดยที่ เราสามารถนำม้า เอ็น เอฟ ที เนี่ยไป staking เพื่อรับของรางวัลได้นะฮะ ในส่วนของณตอนนี้นะฮะทางตัวเกมเนี่ยเขาเปิดขาย Genesis Sale ก็คือเป็น แพ็กเกจม้านะฮะจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตัวนะครับโดย ม้าเนี่ยขายทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตัวนะครับแล้วก็ จะทำการ AirDrop นะครับให้กับ คนที่ถือม้าเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะครับแล้วก็ เป็น AirDrop ทั่วไปอีกสองร้อยสามสิบสี่ ตัวนะฮะ โดยคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปตัวอย่างในการเล่นเกมนะครับของที่ถูกปล่อยโดยผู้พัฒนาเองนะโดยตัวเกมเนี่ยเราก็จะมีม้าทั้งหมดสิบสองตัวมาวิ่งแข่งกันนะม้าก็จะโยกด็อกแดกด็อกแดกเนี่ยนะหัวโยกโยกไปก็เป็นเขาเรียกเป็นกิมมิคของม้าเขาแหละเนาะไม่ต้องการความจริงจังมากแต่ก็ปล่อยให้ม้ามันวิ่งแข่งไปเรื่อยๆนะคนที่ได้รางวัลเนี่ยก็คือคนที่ได้ลำดับหนึ่ง สอง สามจะได้รางวัลน่ะคูณสามสิบ ยี่สิบแล้วก็สิบเท่านะฮะส่วนคนลำดับอื่นๆก็จะได้ รางวัลน้อยตามลงมานะฮะได้รางวัลทุกคนนะฮะ ในส่วน Twitter ของตัว Speed Star นะฮะณตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามอยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คนซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าน่าจะด้วยที่ว่าเกมเนี่ยอยู่บน Harmony Blockchain ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ทำการตลาดที่แบบเยอะเท่าที่ควรเนาะแต่ก็ทางทีมผู้พัฒนาก็เริ่มทำการตลาดกับ คนแถบเอเชียแล้วก็ทางญี่ปุ่นก็เห็นมีทวีตเริ่มมีทวีตของตัวทางประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ย ม้าถูกขายไป สามพัน ตัวแล้วนะฮะ โดยแพ็กเกจ Genesis Sale ของของตัวเกม Speed Star เนี่ยตัวม้าเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งก็คือเขาเปิดขายหนึ่ง เอ้ย แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตัวแล้วก็จะหมดแล้วนะฮะแล้วก็จะไม่มีขายอีกแล้วต่อไปที่เราจะซื้อม้าได้ก็คือต้องไปซื้อม้าจากตลาดเนาะเพราะว่าในเกมเนี่ยมีระบบ breeding นะก็คือเพาะพันธุ์ม้านั่นเองอ่าเราก็จะต้องอ่าเอาม้ามาผสมพันธุ์กันนะฮะในส่วนของแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยม้าหนึ่งตัวอยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยดอลลาร์นะครับอ่าตอนนี้เนี่ยเหลืออีก สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวเนาะแพ็กเกจสามร้อยดอลลาร์ส่วนแพ็ก ที่สองเนี่ยก็คือม้าสามตัวพร้อมกับตัว คอกม้าเนี่ยหนึ่งอันเนี่ยก็เหลืออยู่ที่สองร้อยหกสิบสองขายหมดไปครึ่งนึงแล้วนะ ในส่วนแพ็คหกตัวขายหมดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คของ ตัวตัวบ้านเนาะ ก็เหลืออีก สองพันเก้าร้อย หลังนะฮะ ใครที่ใครสนใจสามารถมาซื้อได้นะครับ โดยการซื้อเนี่ยใช้เหรียญวันในการซื้อนะฮะ แล้วก็วิธีการ bridge เหรียญเพื่อมาซื้อตัวม้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ การโอนเหรียญวันจาก Pancake Chain บี เอส ซี เนาะมายัง Chain Harmony นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เอ่อเรามาดูตัว White Paper ดีกว่า ผมได้ทำการสรุปตัว White Paper ออกมาเป็นสไลด์เนาะเพื่อให้ทำการเข้าใจง่าย เพราะว่าใน White Paper ของตัวเกมเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากๆ ซึ่งผมก็พยายามอ่านให้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ขอดึงเฉพาะในส่วนที่ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่อยากลงทุนเนี่ยมามาดูรายละเอียดกันเนาะ โดยเกม Speed Star เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นเกม Work and Play to Earn ก็คือคุณจะต้องทำงานนั่นแหละ แล้วก็เล่นแล้วก็จะได้รับรางวัลตรงส่วนนั้นไปนะฮะ ในตัวเกมเนี่ยมีสามอยู่สามเหรียญนะ มีเหรียญอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีเหรียญ JOC นะครับ เหรียญ Speed แล้วก็เหรียญ Star นะฮะ โดยเหรียญ JOC เนี่ยก็ จะมี supply อยู่ที่ สามร้อย ล้านนะฮะ Speed ก็จะเป็นอ่า Unlimited เนาะ แล้วก็ ตัว Star เนี่ยมีอยู่ สามสิบ ล้าน โดยเหรียญ Star เนี่ยเป็นเหรียญ Governance Token นะครับ ก็คือเป็นอ่าเป็นเหรียญสำหรับ Starward อ่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแค่เกมม้าอย่างเดียว เขายังมีเกมอื่นๆที่จะเพิ่มมาอีกนะฮะ ณ ตอนนี้ผมเห็นเนี่ยเขามีเกมเอ่อเกมไก่เนาะ เกมไก่ Chicken Words หรือเปล่า แล้วแต่เขาจะตั้ง Star Chicken อะไรเงี้ยนะ ซึ่งจะเป็นตัวไก่ฮะ เนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นเกมตัวไก่นะฮะ ก็จะเป็นไก่ เอ็น เอฟ ที ฮะ แล้วผู้พัฒนาเขาก็บอกว่าสามารถไม่แน่ใจมีคนถามเนาะว่าจะเอาไก่ไปผสมกับม้าได้หรือเปล่านะ ไก่ก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกมของตัว Starward เนาะ เอ่อซึ่งเหรียญ Star เนี่ยก็จะใช้อ่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับเป็น Governance Token แล้วก็ยังใช้กับตัวเกมอื่นๆด้วยเนาะ โดยตัวเหรียญ Star เนี่ยก็จะได้รับจากการเล่นเกมนะครับ แล้วก็เอาไป staking นะอ่าผมลืมเอาใส่เนาะ แล้วก็อ่ายังใช้สำหรับในการผสมพันธุ์ม้า แล้วก็ซื้อขายขายของใน Marketplace เนาะ ในส่วนของเหรียญ JOC ครับเหรียญ JOC เนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่ไว้ใช้สำหรับตัว Player หรือว่าตัวผู้เล่นนะฮะ ก็จะได้รับจากการเล่นเกมตามอาชีพต่างๆนะฮะ แล้วก็สามารถฟาร์มเหรียญคู่เหรียญนะฮะเพื่อรับดอกเบี้ยเป็นเหรียญ JOC หรือว่าเหรียญ JOC ได้นะฮะ แล้วก็ตัวเหรียญ JOC เนี่ยใช้ทำอะไรบ้างก็คือใช้กับตัวผู้เล่นเองนะฮะ เติม Energy ให้ผู้เล่น แล้วก็อัปเกรด Player นะฮะ คือตัวตัวผู้เล่นเนี่ยจะมีอาชีพเนาะ แล้วก็มี stat ซึ่งจะต้อง stat หรือ Mastery เนี่ยเขาก็จะต้องเราก็ต้องไปอัปเกรดเพื่อให้ทำอาชีพนั้นได้เก่งขึ้นนะ แล้วก็เอาไปจ่ายบางส่วนก็เอาไปจ่ายค่า fee นะฮะ ในส่วนของเหรียญ Speed ครับเป็น Unlimited Token เนาะโดยโดยเหรียญ Speed เนี่ยเราก็จะหลักๆจะเอาไว้ใช้กับม้านะฮะ ก็จะเอาไว้เล่นเกม แล้วก็เอาเป็น เอาไปทำฟาร์มนะครับ เอ็น เอฟ ที Staking เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่าทำอะไรบ้างนะเอ่อแล้วก็เราก็จะใช้สำหรับการผสมพันธุ์ม้า เอาไปรักษาม้า แต่ในส่วนของการแข่งม้ากับฝึกม้าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเหรียญ Speed จะไปใช้ในส่วนไหนของ ของตัว White Paper เนาะผมยังหาไม่เจอ แต่ก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ เหรียญ Speed เนี่ยในการซื้อ Blueprint นะครับ Blueprint ก็คือพวก สำหรับพวก เอ็น เอฟ ที บ้านสระว่ายน้ำสนามฝึกต่างๆเนาะซึ่งเราจะต้องเอาเหรียญ Speed ไปจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมนะแล้วก็เอามาจ่ายในการผสมพันธุ์ม้าก็ก็ถือว่ามี use case แยกชัดเจนนะทั้งเหรียญทั้งสามเหรียญนะฮะ ในส่วนของ gameplay ครับได้กล่าวไปแล้วก็จะมีโหมด Ranching Breeding แล้วก็ Horse Race นะฮะโดยตัวเริ่มแรกเลยเราจะต้องมารู้จักม้ากันก่อน ตัวม้าเนี่ยเขาเป็น เอ็น เอฟ ที เนาะแล้วก็จะมีทั้งอ่าอ่า ผมนะครับ แล้วก็มี mane นะฮะมี tail ก็คือหางมี leg ขาเนาะ หู eye body อะไรพวกนี้นะ ก็จะรวมกันกลายเป็นม้าหนึ่งตัวนะ โดยโดยแต่ละ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็จะมีระดับความ rare ของมันอีก ถ้าเกิดเอา เอ็น เอฟ ที มาผสมกันได้ระดับที่ค่อนข้าง rare เนาะ มันก็จะทำให้อ่ามีระดับ rare เพิ่มขึ้น โดยเกมนี้เนี่ยจะมี Common Rare Super Hyper แล้วก็ Exotic เนาะ Exotic หายากที่สุดแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัว มี สิบ ตัวหรือว่า หนึ่งร้อย ตัวผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งมีน้อยมากๆนะฮะเอ่อแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยม้าเนี่ยก็จะมีระบบ status ครับ มี Stamina Speed Dex Int Gait แล้วก็ Temper เดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดทีหลังเนาะระบบธาตุครับม้าเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีระบบธาตุซึ่งจะเหมาะสมสำหรับในการลงแข่งแต่ละสนามเนาะแต่ละสนามก็จะมี ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อนและ แล้วก็ หิมะอะไรเงี้ยนะม้าแต่ละตัวก็จะเหมาะแข่งสนามในแต่ละทัวร์นาเมนต์ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเกมนี้เนี่ยมีระบบอายุของม้านะก็คือยิ่งม้าแก่ก็จะยิ่งฟื้นฟูช้าจะใช้เวลาในการฟื้นฟู มากขึ้นนะฮะม้าไม่มีวันตายนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดม้าแก่ปุ๊บเราจะเอาไปทำอะไรฮะเราก็เอาม้าไปใช้ในโหมด Wild Horse Run นะฮะเอาไปผสมพันธุ์นะครับแล้วก็เอาไป staking อ่า ในส่วนของเกมนี้ครับมีระบบอาชีพของ Player Player ก็คือตาม User อ่าตามอ่าเขาเรียกว่าตาม Wallet Address เลยนะฮะถ้าเกิด โดยอาชีพ ในเกมเนี่ยมี สี่ อันเนาะมี Breeder มี Trainer Jogger เอ้ย Jockey นะแล้วก็ Therapist ก็คืออ่าถ้า Breeder ก็คือไปเพาะพันธุ์ม้านะ Trainer ก็ไปฝึกม้า Jockey ก็เป็นนักแข่งม้านะฮะ Therapist ก็คือรักษาม้านะฮะโดยแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีความสำคัญทุกอย่างในส่วน ใน gameplay ทุกเกมนะฮะซึ่ง โดยระบบอาชีพของ Player เนี่ยแต่ละ Player นะฮะแต่ละตัวละคร อันนี้ไม่ใช่ เอ็น เอฟ ที นะ เป็น wallet address เลย แล้วเราก็สามารถที่จะอัปเกรดแล้วก็ฝึกยิ่งทำอาชีพนะครับ ก็จะยิ่งมีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็จะได้โบนัสจากการมีอาชีพนะ ดังนั้น อ่า หนึ่ง user หนึ่ง user ไอ ดี เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอาชีพอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าผมแนะนำก็คือไม่ควรจะมีสัก เกินสัก สอง อาชีพเนาะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะต้องใช้การอัพ stat ที่มันไม่เหมือนกันนะฮะ ในส่วนของนักเพาะพันธุ์ครับ นักเพาะพันธุ์เนี่ยเราก็จะใช้ม้าตัวผู้กับม้าตัวเมียมาผสมพันธุ์กันนะ โดย breeder เนี่ยถ้าเกิดเราผสมพันธุ์เสร็จก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ ได้ Speed Token นะ ได้ Jock Token แล้วก็ตัว ม้าเพศผู้เนี่ยจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเหรียญ Speed นะ ส่วนม้าเพศเมียเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนเป็น เป็น อ่า เป็นลูกม้า เออ เป็นลูกม้านะ อ่า ดังนั้นถ้าใครมีม้าตัวผู้เอาไปปล่อยเช่าครับ ก็จะได้เหรียญเป็นเหรียญ Speed เนาะ ส่วนม้าตัวเมียนะ อ่า ใครมีม้าตัวเมียก็สามารถไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปปล่อยเช่าได้หรือเปล่านะ เพื่อ เพื่อเอาเป็นลูกม้า อันนี้ก็ต้องดูระบบ กันอีกทีเนาะ แต่ผสมพันธุ์ออกมาเนี่ยก็จะได้ลูกม้าหนึ่งตัว แล้วเราก็สามารถเอาม้าไป ไปขายได้ ส่วน player ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี สำหรับเป็น เป็นส่วนของ breeder นะฮะ ส่วนนักแข่งม้านะฮะ จ็อกกี้นะ เราก็จะต้อง อ่า เอาม้าไปวิ่งแข่งโดยสายฟรี อ่า ผมลืมพูดถึงนักเพาะพันธุ์เนี่ยสามารถสายฟรีก็สามารถมารับจ้างเพาะพันธุ์ได้เนาะ เขาบอกว่าแบบนั้นนะ ในส่วนของนักแข่งม้านะ ใครที่ไม่มีเงินทุนก็เตรียมแค่ค่าแก๊สเป็นเหรียญวัน แล้วก็ อ่า ไป สมัครนะครับ ขอ ขอรับจ้างเป็นนักแข่ง อ่า มันก็จะมีในเกมนี้ครับ เจ้าของม้าจะมาวางม้าเนาะ แล้วก็ อ่า คัดสรรคนเพื่อไปเป็นนักแข่งให้เขานะฮะ เขาก็จะมีโอกาสเลือกนักแข่งที่เก่งที่สุดเพื่อเอาไปวิ่งแข่งให้ม้าของเขาเนาะ อ่า โดยการแข่งเนี่ยก็จะแข่งพร้อมกัน สิบสอง ตัว แล้วก็ได้รางวัลทุกคนนะฮะ ที่ หนึ่ง สอง สาม จะได้รางวัล รางวัลเป็นเหรียญ อ่า จ็อก Speed Star นะ สามสิบ ยี่สิบ สิบ เท่านะ แล้วก็สายฟรีก็ไปรับจ้างนะฮะ รับจ้างวิ่งม้านะครับ แล้วก็ได้รางวัลเป็นเหรียญนะฮะ อ่า ในส่วนของการฝึกม้าครับ หรือว่าเทรนเนอร์เนี่ย เทรนเนอร์เนี่ย เอ่อ เราก็จะต้องมี เราสามารถเป็นสายฟรี สามารถไปรับจ้างฝึกม้าได้นะฮะ ฝึกม้าก็คือเราจะต้องพาม้าไปเดินเล่น ไปฝึกวิ่ง อ่า ไปเดินบนสนามที่เป็นหิน เป็นดิน หรือว่าเป็นสนามหญ้านะ แล้วก็ฝึกม้าเดิน อ่า ในพื้นที่ทางชันอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เอาม้าไปว่ายน้ำด้วย ก็จะมีระบบเล่นเกมอีกนั่นแหละ อ่า เจ้าของม้าก็สามารถไปจ้างคนฝึกมาให้ มาฝึกม้า แล้วก็ให้ อ่า ให้ฝึกม้าให้มันเก่งขึ้นนะเนาะ เทรนเนอร์ก็จะได้รับตัว Mastery Bonus นะ ได้ Up Level แล้วก็ได้รับเหรียญรางวัลเหมือนกันนะ เจ้าของม้าก็จะต้องจ่ายค่าจ้างให้กับคนฝึกนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น เป็นอะไรเอ่ย เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนคนรักษาม้าหรือว่าหมอม้าฮะมีหน้าที่ในการฟื้นฟูม้าเวลาที่ม้าไป ไปลงดันไม่ใช่ลงดันไปเข้าป่าไป staking หรือว่ารวม รวมถึงไม่แน่ใจว่า staking หรือว่าไป Wild Horse Run เนี่ยจะเสีย stamina หรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเกิดเอาม้าไปวิ่งแข่งถ้าเกิดม้าได้รับการบาดเจ็บหรือว่า energy ลดเนี่ยเราก็จะต้องเอาม้าเนี่ยมาให้กับ therapist เนาะเพื่อรักษาฟื้นฟู energy ให้กับม้าให้สามารถกลับไปวิ่งแข่งได้นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยระบบเนี่ยยังมีระบบ Ranching นะครับก็คือเป็นระบบ Land กับ เอ็น เอฟ ที Staking ของเกมนี้แหละโดยเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็สามารถมี อ่า Facility หรือว่า สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนาะเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยมาใช้ได้นะโดย สิ่งก่อสร้างก็จะเป็นพวกสนามฝึกม้านะสนามดินสนามหญ้าสระว่ายน้ำซึ่ง จำเป็นกับเทรนเนอร์ที่จะต้องมาฝึกม้าให้ทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนาะเพื่อเพิ่มความสามารถแล้วก็ ยิ่งม้าได้ฝึกมากเท่าไหร่ก็จะเอาไปวิ่งแข่งได้ชนะมากเท่านั้นเนาะแล้วก็ตัวคอกม้าเนี่ยก็เอาไว้ผสมพันธุ์ม้านะครับเอาไว้รักษาม้าแล้วก็สามารถเอาม้าเนี่ยมา staking เพื่อรับเหรียญเป็นอ่าเป็นเหรียญ speed อะไรแบบนี้ได้เนาะแล้วก็นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเป็นเจ้าของสนามแข่งได้นะโดยเจ้าของสนามแข่งเนี่ยก็สามารถรับค่าธรรมเนียมจากการแข่งม้าได้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัว เอ็น เอฟ ที staking เนี่ยของของเกมนี้เขาก็จะใช้คำว่า Wild Horse Run นะฮะโดยที่เราจะต้องเอาม้าเนี่ยโดยเฉพาะม้าแก่ๆเนาะเอามา staking ฮะแล้วก็จะได้รับ reward ตัว reward เนี่ยก็จะแบ่งเป็นอ่าเป็นไม้เป็นหญ้าแล้วก็เป็น iron โดยโดยไอเทมสามอันนี้เราจะต้องเอามา เราจะต้องไปซื้อ blueprint ก่อน blueprint ก็คือเอาไว้สร้างพวก เอ็น เอฟ ที ต่างๆของของเกมเนาะอุปกรณ์ต่างๆบ้านต่างๆอ่าพอเราเอาม้าไปวิ่งได้รับรางวัลเป็นเป็นโทเค็นสามโทเค็นนี้เราก็เอามารวมกันครับแล้วก็จะได้เป็นสิ่งปลูกสร้างเราก็สามารถเอาสิ่งปลูกสร้างเนี่ยไปขายในตลาดหรือว่ามาใช้ในฟาร์มของเราได้เนาะในส่วนของนอกจากนี้มีโอกาสที่จะเอาไปฟาร์มแล้วได้ม้าตัวใหม่ก็มีนะก็จะได้สุ่มระดับเป็นระดับ Common Rare อ่า Super อะไรต่างๆของม้าได้ด้วยเนาะแล้วก็ยังได้รับ Speed Token ได้ด้วยเนาะก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะโหมด Wild Horse Run นะฮะแล้วก็ในส่วนระบบทัวร์นาเมนต์ก็คือเป็นระบบวิ่งแข่งครับโดยระบบวิ่งแข่งเนี่ยก็จะแบ่งสนามแข่งออกเป็นสี่ซีซั่นเนาะก็จะมี Spring นะฮะ Summer Autumn แล้วก็ Winter นะเขาก็จะมีกำหนดเวลาเลยว่าช่วงวันนี้ที่นี้ถึงวันที่นี้ก็จะเหมาะก็จะเป็นช่วงสปริงอะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็จะไปสัมพันธ์กับไอ้ตัวธาตุของม้านะถ้าเกิดม้าที่อยู่ใน Autumn เนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะมาวิ่งในสปริงเนาะอ่าม้าใน Autumn ก็อาจจะเอาไป staking ไป Wild Horse Run ต่างๆเนาะส่วนม้าที่อยู่ในสปริงก็เอามาวิ่งแข่งเพื่อให้มีโอกาสที่ชนะได้มากที่สุดประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นระบบ ที่น่าสนใจของเกมไม่ใช่ว่า เอ็น เอฟ ที ม้าทุกตัววิ่งได้ตลอดเวลาอันนี้เนาะก็มันก็จะทำให้ตัวม้าเนี่ยสามารถเอาเอาไปกระจายลงลงตัวเอ่อทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะฮะ อ่าโดยสรุปของเกมนี้ผมสรุปเป็นคร่าวๆได้ประมาณนี้ก็คือเกมนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาจำลองระบบอ่าการแข่งม้าแบบครบวงจรก็คือตั้งแต่อ่าเป็นเป็นการเลี้ยงม้าจริงๆเนาะที่จะต้องมีการเพาะพันธุ์ม้าเอาม้ามาเลี้ยงเอามาฝึกแล้วก็อ่าขายม้าเพื่อเอาไปแข่งนะครับแล้วก็ม้าเจ็บแข่งเสร็จก็เอามารักษาเพื่อฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ไปแข่งต่อประมาณนี้นะก็เป็นการจำลองอ่าเขาเรียกเป็นม้า Metaverse เนาะที่ที่จะเอามา เล่นเกมเป็น เอ็น เอฟ ที ได้นะฮะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือตัวเกมเนี่ยมีระบบอาชีพให้กับผู้เล่นโดยที่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมอื่นๆมีหรือเปล่าแต่ผม ตั้งแต่ที่รีวิวมาเนี่ยยังไม่เห็นระบบอาชีพของให้กับ User เนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยมีอาชีพให้กับ User ก็คือหนึ่งผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นอาชีพไหนก็ได้นะครับแต่ก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีบอกว่าอ่าตัวอาชีพไหนส่งเสริมอาชีพไหนนะซึ่งเราต้องไปรายละเอียดใน White Paper อีกทีเนาะถ้าผมแนะนำก็ควรไม่ควรเกินสองอาชีพต่อหนึ่ง User นะสมมุติคนที่เป็นนักแข่งก็ควรที่จะไปทำการ เป็นอาชีพคู่กับ Therapist หรือเปล่าเนี่ยนะฮะส่วน Breeder ก็จะเป็น ก็จะเป็นอาชีพคู่กับ Racing ประมาณนี้นะเดี๋ยว Jocker เนาะก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าอาชีพไหน ส่งเสริมกับอาชีพไหนนะแล้วก็เจ้าของม้าเจ้าของฟาร์มสามารถบริหารจัดการฟาร์มได้หลากหลายรูปแบบนะครับหารายได้ได้หลายรูปแบบเลยทั้งขายม้าทั้งขาย เอ็น เอฟ ที นะคนที่ไม่มีม้าก็สามารถไปซื้อขายเก็งกำไรในตลาดได้นะส่วนสายฟรีนะเป็นเกมที่ดีเลยทีเดียวก็สายฟรีสามารถไปสมัครเป็นคนเลี้ยงคนฝึกคนแข่งหรือว่าเป็นหมอก็ได้นะก็จะ คนที่สายฟรีนะก็จะได้รับค่าจ้างจากการสร้างรายได้ต่างๆเหล่านี้เนาะก็จะเป็นอาชีพให้กับผู้เล่นนะ ในส่วนของระบบโทเค็นครับแม้มันจะมีสามเหรียญก็จริงแต่แต่ละเหรียญเนี่ยแบ่ง use case ไว้ชัดเจนเลยว่าเหรียญ JOC เอาไว้ใช้กับผู้เล่นเนาะเหรียญ Speed เอาไว้ใช้กับม้ากับ Facility ต่างๆนะแล้วก็เหรียญ Star เนี่ยเป็นเหรียญของ Star Metaverse ซึ่งเอาไว้ใช้กับเกมอื่นๆด้วยเนาะ แต่สิ่ง อ่าแล้วก็ระบบ Staking เอ็น เอฟ ที เนาะก็อย่างที่บอกก็คือเราสามารถเอาม้าไป Staking ได้นะอายุของ เอ็น เอฟ ที ก็คือม้าเนี่ยมีอายุด้วยนะอ่ายิ่งแก่ยิ่งฟื้นฟูพลังงานช้าก็จะไม่เหมาะสำหรับในการไปแข่งละก็จะเหมาะในการหาของดังนั้นอ่าเมื่อแรกๆเนี่ยคนอาจจะวิ่งแข่งกันเยอะเมื่อม้าแก่ๆเนี่ยคนก็จะเอาไป ไป staking ไป breeding แล้วเนาะก็อาจจะทำให้ต้องดูอายุของเกมอีกทีนะฮะแล้วก็ระบบ craft เนาะคือ craft เอ็ม เอส เอฟ เอ่อพวกพวก facility สิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยที่เราจะต้องใช้ม้าไปหาของนะแล้วก็มีเป็น DEX แล้วก็มี Farm L Liquidity Pool เป็นของตัวเองด้วยเนาะก็น่าสนใจนะเป็นทั้ง DEX เป็นทั้งฟาร์มได้ด้วยนะฮะแล้วก็ความเสี่ยงของเกมนี้เนี่ยจากที่ตามดูใน Twitter ก็คือแบบยังไม่ค่อยได้รับความสนใจจากต่างประเทศเท่าที่ควรเนาะยังดังในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ แต่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ทำการโปรโมทนะไปกับทางญี่ปุ่นทางฟิลิปปินส์ทางมาเลอะไรพวกนี้แล้วเนาะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อที่จะ ในการโปรโมทเกมให้ให้ให้กว้างขึ้น แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเกมมันรันอยู่บน Harmony Blockchain ด้วยซึ่งมี ผู้ใช้เนี่ยค่อนข้างจำกัดเนาะแล้วก็ คนยังเล่นอยู่ Chain Harmony ค่อนข้างน้อย แต่ก็โอกาสที่ผู้เล่นจากเกม DeFi Kingdom DeFi Kingdom เนาะจะไหลมาเล่นเกม Speed Star ก็มีโอกาสเหมือนกัน ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางผู้พัฒนาเนาะที่จะทำการตลาดว่าเราจะกระจายไปกลุ่มไหนนะ ในส่วนของม้าเนี่ย ราคาตัวละ สามร้อย ดอลลาร์ ถ้าถ้าพูดถึงตัวเกมจริงๆเนี่ยผมคิดว่ายังถือว่าแพงนะสำหรับคนไทยก็ตัวละประมาณหมื่นหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆเนี่ยก็ มันก็อยู่ราคาไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะอยู่ไม่ถึงร้อยมันก็จะมีหลายระดับเนาะเกมอื่นๆแต่เกมนี้ก็คือเริ่มต้นสามร้อยเลยก็ก็เป็นเป็น มันก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะว่าคนจะซื้อเยอะซื้อน้อยนะเพราะว่ามันก็ถือว่าแพงในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเปิดให้เล่นตอนสิ้นเดือนมีนาคมนะฮะประมาณเห็นว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมก็ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามข่าวสารของเกมได้นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อตัวม้า Genesis เนาะ ในเริ่มต้นเนี่ยมีม้าแค่ หนึ่งหมื่น ตัวนะหมดแล้วหมดเลยไม่มีขายเป็นแพ็คแล้วก็จะต้องไปซื้อในตลาดนะฮะ โดยคนที่ต้องผสมม้าเพื่อเอามาขายป้อนตลาดดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องต้องทำการตลาดให้มากขึ้นแล้วก็มี user มากขึ้นแต่ก็ จากที่รีวิวเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเป็นเกมของคนไทยแล้วก็ทำระบบโทเค็นที่ ค่อนข้างเขียนไว้ละเอียดนะ White Paper ก็เขียนละเอียด Audit ก็มีนะฮะแล้วก็ทางผู้พัฒนาก็เปิดหน้านะฮะเหลืออยู่ที่การประชาสัมพันธ์โปรโมทเกมให้ ให้มันให้มันให้คนรู้จักมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวที่พยายามทำให้มันสั้นที่สุดเพราะว่ารายละเอียดใน White Paper ค่อนข้างเยอะมากเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปอ่านใน ใน White Paper ของเกมได้นะฮะ ใครสนใจก็สามารถมาซื้อม้าได้ ส่วนตัวผมเนี่ยซื้อม้าไปแล้ว สาม ตัวนะ ได้ Common มา สอง ได้ Rare มา หนึ่ง นะฮะ ก็อ่าน่าจะเอาไว้เป็นตัว Genesis ในการเพาะพันธุ์ม้า แล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวเกมอีกทีเนาะว่าเราจะสามารถที่จะแบบสร้างรายได้ได้เยอะขนาดไหน แล้วก็ตัวระบบโทเค็นสามเหรียญเนี่ยก็อ่าลองดูว่าตัว use case จะจะเพียงพอในการเล่นหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูแล้วก็มีความน่าสนใจพอสมควรนะ แล้วก็อยู่บน chain Harmony ซึ่งผมชอบ chain นี้ด้วยนะอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมใหม่ๆ น่าสนใจนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ